ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกวชิระจีนตั้งผู้ฝึกฐานใหม่หน่วยฝึกฐานใหม่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าครับ ครับสำหรับการเตรียมการในส่วนของการรับฐานใหม่นะครับเริ่มต้นด้วยของการจัดการฝึกครับตอนนี้หน่วยฝึกฐานใหม่รอ สิบห้าพันสอง นะครับดำเนินการฝึกครูฐานใหม่ตั้งแต่ห่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับก็จะมีการเตรียมการในเรื่องของการ ดำเนินกรรมวิธีในการรับฐานใหม่ที่โรงนอนนะครับเราได้ดำเนินการติดตั้งในเรื่องของสปริงเกอร์แล้วก็พัดลมระบายอากาศเพื่อเป็นการระบายความร้อนในโรงนอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการดำเนินการติดมุ้งลวดตามโรงนอนต่างๆซึ่งเป็นการปฏิบัติตามนโยบายที่กรมแพทย์ ฐานบกได้ดำเนินการชี้แจงมาเรื่องของจัดหานะครับแล้วก็ของที่ทบแจกจ่ายนะครับปัจจุบันเราได้ดำเนินการจัดเตรียมไว้บริเวณที่พักของฐานใหม่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของอาคาร สถานที่ฝึกนะครับเราก็ใช้สถานที่โรงรถใหม่แห่งนี้นะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ร่มไม้ที่มีอากาศค่อนข้างถ่ายเทได้ดีนะครับเหมาะกับเป็นพื้นที่การฝึกน้องๆฐานใหม่ที่กำลังจะเข้าในวันที่หนึ่งนี้แล้วก็รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับว่าเรา มีมาตรการนะครับในการฝึกนะครับ ตามรูปแบบก็คือฝึกจากเบานะครับไปหาหนักนะครับ ในส่วนเรื่องของหน่วยฝึกเองก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ได้รับการให้ความรู้จากโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเกี่ยวกับการเป็นโรคลมร้อนหรือการให้คำแนะนำในเรื่องของการดื่มน้ำให้เกิดมีความเพียงพอนะครับกับน้องๆฐานใหม่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเมื่อมี น้องๆฐานใหม่นะครับเป็นโรคลมร้อนนะครับและได้ทำการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในการส่งผู้ป่วยเจ็บไปยังโรงพยาบาลนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือหน่วยฝึกมีมาตรการในการควบคุมนะครับเน้นย้ำให้น้องๆนะครับพยายามดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับในส่วนของสวัสดิการนะครับ ทางหน่วยฝึกนะครับได้ดำเนินการจัดเตรียมในเรื่องของการตัดผมนะครับซึ่งเราจะจัดเจ้าหน้าที่นะครับในในการดำเนินการตัดผมให้กับน้องๆฐานใหม่ฟรีทุกนายนะครับในเรื่องของกิจกรรมสันทนาการนะครับเราจะมีในเรื่องของห้องฟิตเนสนะครับห้องฟิตเนสซึ่งสามารถให้น้องๆฐานใหม่เข้าไปดำเนินการใช้อุปกรณ์ในห้องฟิตเนสได้นะครับในการเสริมสร้างสมรรถนะของร่างกายนะครับ หน่วยฝึกเองนะครับก็ได้เตรียมการเรื่องสถานที่นะครับเรื่องของที่พักเป็นห้องพักผ่อนนะครับให้กับน้องๆได้ดู ทีวีนะครับดูภาพยนตร์นะครับในช่วงของพักจากการฝึกครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายครับ อยากให้น้องๆฐานใหม่นะครับที่กำลังจะเข้าในผลัดที่ หนึ่งทับหกเจ็ด นี้นะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับเชื่อมั่นได้เลยว่านะครับน้องๆเข้ามานะครับมีความพร้อมนะครับสำหรับน้องๆที่จะเริ่มทำการฝึกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของต่างๆเราได้เตรียมจัดหาไว้ให้ตลอดช่วงการฝึกอย่างแน่นอนครับ